ก็วันนี้เราจะมาลองเล่นเกมนี้ดู Garena Free Fire Max นะครับ ก็ตอนนี้มีคนเล่นอยู่ ห้าร้อยสิบสอง คน เราลองไป test ระบบดู โอเค ตอนนี้เราเข้ามาในเกมของ Roblox ที่เอ่อมีแบบชื่อว่า Free Fire เลยนะครับ มีท่าเต้นด้วย แต่ว่าเรายังใช้ไม่ได้เพราะเรายังไม่มี ใครยิงวะเนี่ย ว่าเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ก่อน เรามีอะไรเนี่ย อันนี้คือปืนอะไรอะ ปืนอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นปืนกลใช่ไหม โอเค การรีแม็กก็ น่าจะใช้ได้งานปกติ ปืนอะไรวะ อ๋อ อันนี้ปืน snipe โอเค นี่เป็น snipe แล้วก็อันที่สามเป็นเครื่องที่แบบเลื่องลือในการเล่น Free Fire นั่นก็คือ ไอวอล นะครับ นี่ แต่ว่าเราไม่มี skin อันที่สี่จะเป็นปืนแบบ เอ่อ น่าจะเป็น ยู เอ็ม พี มั้งใช่ไหม อันที่ห้าเป็นลูกซองครับ อุ้ยลูกซองไม่อุ้ยโคตรเท่เลย อุ้ยเสียงโคตรแน่น ไป วิธีการเล่นนะครับ เราก็ต้องโดดลงไป หาเพื่อนๆที่อยู่ข้างล่าง เรามาแล้วเพื่อน เมื่อกี้เห็นใครอยู่ข้างบนตรงนี้ โอเคโดดมาละ อ้าว ตายไปแล้ว <laughs> ตายไปแล้ว อ่า ลองแจ๊สไนดู พี่มันเป็นมือสไนอันดับหนึ่งของโลก ไหนดูดู เรียบร้อยครับ แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม แตกสี่วิมีการตั้งไอวอลโคตรเท่ ขอตั้งด้วย ขอตั้งด้วย นี่ เออเออเออโอเค แล้วก็ตั้งไอวอลสวนไปเลยสิครับ กลัวอะไร เรียบร้อยครับ <laughs> หมายถึงเราครับเรียบร้อย <laughs> ลงไปใหม่ครับ ไอคนไหนเมื่อกี้ฆ่าเรา นี่ไงคนนี้คนนี้ โอเคเรามาแล้วเพื่อน เรามาแล้วเพื่อน เรียบร้อย เกือบตาย ใครอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย <laughs> ใครอยู่ตรงนั้น อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ มีคนอยู่ตรงนู้นจุดแดงๆนี่คือคนนะครับ เอ้ยไงวันดีเพื่อนไดโนเสาร์ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเราตายได้ไงวะ เฮ้ยเราโดนคนข้างบนยิง เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง คนข้างบนยิงเราได้เหรอ ไหนเมื่อกี้ดิเราจำจุดได้ เราจำจุดได้บักคำหน่อย ยิง <laughs> ยิง เราจำจุดใด อืมจะจะไปไหน <laughs> เอางงงงตายได้ไงวะเพื่อน โอเคเราไม่ตายหรอกเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปโชว์ตั้งไอวอลแบบตึงๆ เฮ้ยมีคนลงมา ไปไหนเพื่อน ไปไหน โอเค เมื่อกี้คนอยู่ในนี้ อยู่ตรงไหน หายไปเลย หายไปไหนไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิง มีคนยิง เฮ้ย มันบ่ได้เดี๋ยวเจอ sniper พี่น้อง มาให้พี่สอยซะดีๆ ตรงนี้ ตรงนี้มีการดูเดือด เอ้ย ใครยิงวะ ใครมันยิงวะ อันนี้ไงเนี่ยคนอยู่ข้างหน้า อุ๊ย เราโดนคนข้างบนยิง เอาไม่ใช่ เกมมันจบครับ เราได้ที่เท่าไหร่นะแกที่สองใช่ไหมหกคิว อุ้ยถือว่าเราโหดอยู่แน่ โหดเอาเรื่อง ไหนเปลี่ยนชุดได้ไหมอุ้ยเปลี่ยนชุดได้ นี่มันต้องเข้ากับธีม Free Fire อู้นี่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 อันนี้มันแรงโหดนี่ว่ะ ใส่เสื้ออะไรได้บ้างเนี่ย อันนี้แหละ เราแรงโหดที่สุดครับ ไม่รู้แรงอะไร แต่ว่าโหดที่สุดแน่นอน ดูจากรูปไฟ เฮ้ยนี่คืออะไรอะ โดม เราอยู่ในโดมไม่สามารถยิงใครได้ และใครก็ไม่สามารถยิงเราได้ ตั้งไอวอลในโดมได้ไหมวะ ไม่ได้เว้ย ไปขึ้นไป ขึ้นทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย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 ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน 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 <laughs> ว่าไงเพื่อน อุ้ยขอยิงหน่อย ขอยิงหน่อย อุ้ยตั้งไอวอลแบบตึงๆ ตั้งไอวอลแบบตึงๆ อย่างนี้ อย่างนี้ว่าไง อย่างนี้ว่าไง สวน สวน อย่างนี้ต้องสวน โอเคสวย มันคือการความสามารถนิ้วแว่ เมื่อกี้ใครยิง เมื่อกี้ใครยิงผม อยู่ตรงไหน ข้างบนมีไหม ไม่มี เฮ้ย มีคนแอบอยู่ตรงนี้ ตาย <laughs> ตาย ตาย อุ้ย มีคน มี มีคนสอยเรา มีคนสอยเรา มันบอดใดเพื่อน มันบอดใด เอ้ย ใคร ใครอยู่ตรงนี้ อุ้ย เพื่อน เพื่อนเล่นลูกซอง เอ้ย มันจะไปสู้เราได้ไง ดูจากแรงก็รู้ แรงเรามันตึง ออกมา ออกมา ออกมาซะดีๆ ยิงเจาะเลย ยิงเจาะ อันนี้เขาเรียกว่ายิงเจาะไอวอลนะครับ นี่เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย ลงไปคุยกับรากมะม่วง ใครอยู่ด้านบน ใครอยู่ตรงนี้ เอาไม่ตายได้ไงวะเนี่ย เรียบร้อย เรามันตึง ไม่ตายได้ไงวะ มาลงมา ลงมาซะดีๆคำหน่อย สวย สวยครับ สวยแบบนี้ ลงมา ลงมาให้พี่เชื่อซะ เฮ้ย ขอตั้งไอวอลบ้างนี่ไม่ได้ตั้งไอวอลเลย รีเลือดแป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ย มันตั้งไอวอลดักเราว่ะทุกคน ไอข้าง ไอคนข้างบนนี่มันบอไดบอไดอย่า อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย อย่า อย่า เฮ้ย มีคนลง เฮ้ย มันอยู่ อ้าว มัน มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ เออ ตั้งไอวอลแบบตึงๆ โอเค สวย สวย อ้าว ตาย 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 ใครอยู่ข้างบนวะ ใครอยู่ข้างบนวะโบเอาโบเอาโบสู้ มามาลงมาแล้วครับมันลงมาแล้ว เอ้ยมากระโดดลงมาหนีกระโดดลงมายังว่าไงไอ้น้องมีท่าโอ้โหไม่มีท่าเต้นเฉยๆนะมึง เอ้ย เออเรียบร้อยเรียบร้อยไปหนึ่งคิวจัดไปเต็มคาราเบล นี่นี่มีคนอยู่ในนี้มีคนอยู่ในนี้ <laughs> ขอปืนขอปืนจูหน้าหน่อย สวยสวยเฮ้ยนี่นี่ ยืนทำไมตรงนี้ ยืนทำไมตรงนี้บักหนุ่มน้อย เฮ้ยมันมาใกล้เรามันมาใกล้เรา ว่าไงครับหนุ่มน้อย เข้าหัวทุกนัดเข้าหัวทุกนัดบอกเลยพี่มันโนหนึ่งของประเทศไทยไอ้น้อง snipe snipe โอ้ยตั้งไม่ทันไอ้ตัวนั้นมันตั้ง ice wall ก่อน ใครอยู่บนหัวเราวะ ไปสู้กับคนที่อยู่บนหัวก่อน เฮ้ยนี่ไงนี่ไง โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวพี่แก้แค้นให้น้อง เรียบร้อย <laughs> เรามีแต้มสะสมที่สิบเจ็ดคิว อยู่ข้างบนจะสอยใครได้ไหม นี่ไงคนแรก <laughs> ยูฮูยูฮู ไปลงไปสิเพื่อน ลงไป ใครตั้งไอวอลบังวะ เอ้ามาซื้อไอวอลได้ เดี๋ยวมันต้องเติมเพชร โอเคจบแล้วครับอุ้ยเรามีเราได้สามสิบหก diamond เลยครับก็จะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ map นี้ Free Fire Max นะครับก็ใครที่อยากจะเล่นครับก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ มันมองข้างหน้าไม่ได้อะให้มองแต่ข้างหลังขอยิงอีกตัวก่อนปิดคลิปแล้วกัน ขออีกตัวก่อนปิดคลิป โอ้โห โดดลงมาเลยอะ ขออีกตัวก่อนปิดคลิป ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละสวยโอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย